ผม
วันนี้กินอะไร
ตำไหลบัวกุ้งสดค่ะ
นี่ดูต้นไม้ที่ใหญ่มากเลยพี่ชอบอ่ะ หุยต้นมะขาม ไอ้คิม
ฮะ
ลงไปขอพรก่อนเร็ว เห็นไหม
ขอว่า
ขอพรไง
อันนี้ต้นมะขามเหรอ
เออ ไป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 ขอพรกัน อ้าว ใครอะพนักงานต้อนรับ
อืม
เอาดมอีกดม
เดี๋ยวจะกัด
เฮ้ยมันจะกัดหนูไหมอะ
ไม่กัดหรอกมันกระดิกหาง
อ่ะ เอาละละ ไปไปไปเอากระเป๋าพี่ไปด้วย วันนี้เรามาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวที่วัดเนคขำนะคะ เลี้ยงเสร็จแล้วไม่ได้กินอะไรในงานเลยวันเนี้ย
ใช่ค่ะกินแต่น้ำ
ดี เออ ได้กินข้าวผัดกะเพราไปสามคำ
เอ้ยไม่ใช่ใช่ใช่
นี่เลยมากินส้มตำร้านนี้เลย ส้มตำตอตำไปค่ะ เลยวัดเนคขำมาหน่อยนึง อุ้ย ร้านเขาสวยดีเนาะสวัสดีค่ะ อุ้ยร้านเขาร่มรื่นนะ อุ้ย
นะคะ
นั่งไหนดีอะกิม
ไหนก็ได้
นั่งในใจได้ไหมคะ อุ้ยแกงเห็ด อุ้ยอุ้ยชอบชอบแกงเห็ด มีประโยชน์ ไอ้กิมมาตัวไหน
ตรงนู้นค่ะ ได้มีพัดลมนวดนวดเลย
เออ ได้เหรอตัวใหญ่เลยเหรอ มากันสองคนนั่งกันหัวโต๊ะท้ายโต๊ะเลย
ต้องแยกพัดลม
เออ
ไม่มีเอ๊ะหกเหมือนกัน
ตำไหลบัวกุ้งสดเนาะกินมาเผ็ดปะ
เผ็ดค่ะ
แล้วก็แกงเห็ดด้วย ใส่ปลาร้าได้ปะแกงเห็ดใส่ปลาร้าไหมคะ
ใช่ใช่
ใส่ เอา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 
แล้วก็เมื่อกี้
มีนี่ไหมไข่มดแดงอะ
ไม่มีค่ะ
<laughs> อยากกิน มีแซลมอนไหมแซลมอนอ่ะแต่ละอันที่กูจะกิน <laughs> กินเอาอะไรอีก
น้องน้อง
อะไรอ่ะอ่ะอ่ะ
ได้ค่ะ
เลือกเลย ไอ้กิมเฮงมันไม่ชอบกินอะไรแข็งๆแต่ยุ้ยชอบ นี่เมนูตามนี้เลยนะคะยำวุ้นเส้นก็มียำมาม่ายำกระเฉดมีปลากิมดูดิ
ยำผัดกระเฉด
เออ
ยำ
ไม่มีแน่เลย พี่ชอบกิน
ไม่มี
นี่ วันนี้พากิมเฮงมากินร้านนี้เลย เดี๋ยวติดคน ส้มตำอะไรเนี่ยต่อตำไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่ายังไม่ได้ชิมเลยถ่ายไปแล้วอะ ต้องลองก่อนนะ ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ว่าอร่อยหรือเปล่า อยู่ทางเลยวัดนี้ขำมาแต่ร้านร้านน่ารักดีนะ มีหลายอย่างด้วย มีอะไรนะตำอะไรนะพี่ตำเผือกทอดเหรอ
เผือกทอด
อ๋อ นี่ไงเผือกทอด อุ้ยน่ากินนะพี่อันนั้นอะไรอ่ะ น่ากินมากเลยอันนั้นอ่ะต้มแซ่บเหรอ
ต้มแซ่บกระดูกอ่อนค่ะ
โหน่ากินอ่ะแต่ยุ้ยสั่งแกงเห็ดไปแล้ว
แกงเห็ดก็อร่อย
อืม มาแล้วคอหมูย่างน่ากินนะไอ้เกมเนาะ น่ากินมากเลย
เดี๋ยวไว้ถ่ายรูป
อืม น่ากิน อืม เราหอยแครงปลาร้าเท่าไหร่อะกินดูดิ
อืม
หกสิบหรือแปดสิบ
หกสิบ
อุ้ยจริงเหรอ ดูให้ดีดิ
มันเขียนอย่างนี้แต่อันนี้มันเป็นตำอ่ะ
อ๋อ
หกสิบเด็ด
อุ้ยแต่หอยมันเยอะนะ ไม่ใช่หรอ แล้วนี้แกงแกงเห็ดหกสิบเนี่ยเนี่ย
ไม่ใช่เหรอ
แกงเห็ดเนี่ยโอ้ยน่ากินอ่ะอร่อยอ่ะอร่อยมากอ่ะหกสิบชอบ แล้วก็คอหมูย่างก็หกสิบ เหลืออะไร
แต่ตำกุ้งสดไหลบัว
ไหลบัวกุ้งสดอีกอย่างหนึ่งรอแป๊บ
คนนะอะไรมั้ง
แหม อู้
น่ากิน
อันนี้เท่าไหร่อ่ะพี่ ตำไหลบัวกุ้งสดเนี่ย
อันนี้หกสิบค่ะ
หกสิบ
อันนี้หกสิบ
โอ้โหหกสิบ
อันนี้
แล้วเนี่ย
อันนี้ยำแปดค่ะ
โอ้เพราะว่าเราสั่งเกาเหลาหอยเหลาหอย เหลาหอยค่ะ อันนี้หกสิบโอ้โหอิ่ม
หกสิบหกสิบ
ถูกมาก ถูกไหม
ถูกอันอันนี้แปดสิบ
โอ้ งั้นหนูเลี้ยงนะ
ไม่ถูกแล้ว
<laughs> อะไรเนี่ยแต่จะให้เป็นเจ้ามือโอ้ เสียหายนะคะ แกงเห็ดหกสิบนี่ ตำไหลบัวกุ้งสดหกสิบ ข้าวเหนียวยี่สิบ เหลาแปดสิบ คอหมูย่างหกสิบ
อิ่มไปถึงเย็นเลย
เอาใส่ถุงกลับบ้านได้ด้วย <laughs> บอกแล้วว่าไม่หมด
สองคนไม่หมด
เออมันเยอะอะจานละหกสิบมันเยอะเนาะ เออ